สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโดนทิ้ง React สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Boy Group Project นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Boy Group Project นะ
No! No!
จริงๆถ้าใครมีวงที่อยากให้ผม react ก็ฝากเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกนะ แต่ว่าช่วงนี้ขอพักวง Boy Group ไปสักพักนึงก่อนครับ อยากรู้จักวง Girl Group เพิ่มเติมบ้างนะ Boy Group Project ตอนสุดท้ายทั้งทีนะครับก็อยู่กับวงนี้เลยนะ
Okay.
ต้องบอกเลยว่า เป็นวงแบบสาย Hip-hop สาย Rap อะไรเนี้ยระดับ top top ของวงการเลยทีเดียว แน่นอนครับจะเป็นวงอื่นไปไม่ได้ครับ วันนี้เราอยู่กับ iKON
이별 없이 영원할 줄 알았는데 우리 왜, 왜, 왜
วันนี้เราก็จะมา react กันทั้งหมด สาม เพลงนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ ขอไปทำความรู้จักสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ วง iKON นะครับผมสมาชิก หก คนนะ ตอนนี้มีคนออกไป หนึ่ง คนครับ ก็เดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ จาก วาย จี นะ จริงๆ วงนี้เนี่ยผมก็พอรู้จักบ้างนะ เพราะว่าดูรายการอ่า Kingdom นะ
Okay.
ก็ถือว่าในรายการเนี่ยก็คงสไตล์นะ แบบชาว Hip-hop ชาว Rap นะ แต่ว่าจัด performance ได้แบบโหดีเลยนะ สมาชิกคนแรกนะครับเอ่อเจนะ คิมจินฮวาน เจ main vocal แล้วก็ lead dance นะครับ February หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะ คนนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ ตอนดูรายการเขาแบบว่าดูตัวเล็กตะมุตะมิดีนะ <laughs> วันนี้น่ารักน่ารัก คนต่อไปนะครับอ่าซง ซงยุนฮยอง อ่า ยุนฮยองนะ
Yes.
sub vocal นะ visual แล้วก็ center ด้วยนะ February หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ก็สมกับ visual อยู่นะคนนี้ ค่อนข้างจะเอาเรื่องนะ คนต่อมานะบ๊อบบี้นะโหคนนี้สุดจริงนะ คิมจีวอนนะบ๊อบบี้ main rapper sub vocal face of the group นะครับ December หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ คนนี้นี่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าไงอะครบเครื่องนะคนนี้ ศักยภาพนี่ โอ้โห อย่างสูงนะ performance ดีคนนี้ คนต่อไป ดี เค คิมดงฮยอก ใช่ ดงฮยอกนะครับ main dance sub vocal นะครับ January หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ คนนี้ก็ใน Kingdom เนี่ยผม คนนี้สาย performance ใช่ปะ
Yes.
ไปออก unit เต้นนะ stage นั้นคือแบบดีมากนะ เป็นแนวแบบเกาหลีย้อนยุคด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คนต่อมานะ อืม เอาชื่อจริงแล้วกันนะ กูจุนโฮนะครับ Main Vocal Lead Dance ครับ March หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คนนี้แบบ คนนี้ก็ถูกตา ถูกตาต้องใจผมเหมือนกันนะ คือแบบโคตรเท่นะคนนี้ ดูลุคดิ ดูลุคเขาดิ ในรูปเนี่ย อย่างเท่บอกเลย คนต่อไปนะครับ ชานนะ จองชานอู Sub vocal มักเน่นะครับ January หนึ่งเก้าเก้าแปดนะ คนนี้ก็ลุคมักเน่จริงๆนะ ดูทรงแล้วรู้เลยมักเน่แน่นอน ก็ไปดู MV กันเลย ก่อนจะรับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับผม เพลงแรกนะครับอยู่กับ Killing Me นะ เปิดมาก็ไฟไหม้เลยนะครับ น่าจะเดือดนะ ไปกันเลย เก้าอี้ไฟไหม้เลยนะ
죽겠다 또 어김없이
อ่า เพลงนี้บี
너의 흔적이 나만 날 괴롭힌다.
ไอ ยังอยู่นะ
죽겠다 남 대하듯이 돌아섰는데 왜 나는 외로울까.
โอ้โห บ๊อบบี้โคตรเท่
헤어짐에 대해 근데 널 닮은 습관 하나 버린다는 게 쉽지가 않네. 미련하게도 미련이 남아 후회 비슷한 거리 잘 먹고 잘 살고 있어. 너와 달리
ผมไม่ได้พูดชื่อใครนี่ต้องขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ผมเป็นทุกวงนะ จำแบบจำชื่อไม่ค่อยได้นะ แต่วงนี้ผมจำหน้าได้ทุกคนนะ โอ้ เฮ้ย ลุคเมื่อก่อนนี่ก็เท่นะ คุณเมนแดนเนี่ย
또 어김없이 너의 흔적이 나만
ที่เพลงนี้คุ้นๆนะ เหมือนจะเคยฟัง
남 대하듯이 돌아섰는데 왜 나는
เฮ้ย คนนี้ตัวเล็กนี่
죽겠다.
อ๋อ เพลงนี้ เน้นบีทนะ เน้นบีทเพลงนี้ ตามสไตล์นะ iKON โอ้โห บี ไอ หล่อเท่จริงเว้ย
무너졌네. 죽을 각오 미처 못해서 죽겠네. 몰랐던 거야 헤어짐에
มักเน่ มักเน่
그 무게를 이기적인 거야. 외면했어 네 눈물을. 죽겠다 또 어김없이 너의 흔적이 나만 날 괴롭힌다.
คนนี้หล่อเท่จัด
죽겠다 남 대하듯이 돌아섰는데
ลุคแบบว่า
왜 나는
แบดบอยมากๆนะ <laughs> บีทไม่เท่าไหร่นะเพลงนี้
죽겠다.
ถึงจะเน้นบีทก็ตามแต่ว่าไม่แน่นนะ ท่อนฮุก เรียกว่าท่อนฮุกใช่ไหม หรือเรียกว่าเบรกแดนดิ
어쩌자고 그녀를 만났을까. 아, 또 어쩌려고 이별을 택했을까. 아. 죽을 만큼 사랑했나봐. 꺼진 불씨 다시 타오르나 봐.
เอ้ย
가슴 저린 그리움일까 아님
บ๊อบบี้ชามนะผม
외로움인가. 죽겠다
สมัยนั้นก็หล่อเท่อยู่เหมือนกัน จบแล้วนะ ไปต่อกันที่เพลง Bling Bling นะครับผม เพลงนี้ก็คุ้นชื่อนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเคยฟังเปล่า ไปเลย แต่ฉากนี้คุ้นนะ สงสัยเคยฟังนะ เปิดเดือดอยู่ โย่ โอ้โหโคตรเอาเมื่อกี้ นี่ บลิงบลิงอ่ะ อย่างเอา ยังอยู่กับ บี ไอ นะครับ โยโห เฮ้ย เพลงนี้เดือดจริง นี่ดิวะ Hip-hop เพลงนี้นี่แบบว่า iKON โดยแท้ ไอ้คนนี้คน main dance นี่ คนนี้มักเน่ใช่ปะ หล่อเฟี้ยวอยู่ผมทอง โอ้โห จ้า เอ้ยบ๊อบบี้เหรอ เย้ ผมสองสีนะ เอ้ย สุดจริงว่ะบ๊อบบี้ โอ้โหหล่อเท่เหมือนเดิม อะไรนะ ชื่ออะไรนะ โอ้ยนึกไม่ออก นึกออกมาแต่จินฮวาน แต่คนนี้แน่เลยจินฮวาน คุณเจนะ ไปปิ้งย่างกันในรถนะ อย่างปั่นเลยมีนี่ มี bling bling แถมให้ด้วย
목걸이와 귀걸이 bling bling 내 반지와 신발이
นี่แหละ iKON
머리부터 발끝까지 사치 사치
เอ้ย
저녁부터 아침까지 잔치
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เท่ๆไปดิ ชักกระตุกไป ดูเพลงนี้แหละ โอ้โห นี่แหละ iKON ต้องเพลงนี้เลย เพลงสุดท้ายแล้วนะครับกับ Why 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 นะครับผม ก็ไปกันเลย โอ้ มาแนวแบบช้าๆนะ
연인으로 이별 없이 영원할 줄 알았는데
อุ้ยเอ้ยจากนี้โคตรหล่อ น้องมักเน่
아직도 거짓말 같죠. 활짝 웃으며 올 것만 같죠. 아름다웠던 모습
อ๋อผมจำคล้ายๆกันนี่สองคนเนี่ย น้องมักเน่กับคนเมื่อกี้คนละคนใช่ไหมคุณเมนแดนนะผมยังนึกชื่อไม่ออกนะ โหแต่ร้องดี โห โคตรจะหล่อเท่โอ้โห
사랑에서 사랑으로 인연에서 연인으로
จุนโฮหรือเปล่านะคนหล่อเท่ ชื่อมันแล่นมาในหัวนะ เฮ้ยเพลงนี้ดีนะ ถึงแบบว่าไม่ไม่ iKON มากนะแต่ว่า ผมชอบอยู่นะ การเรียบเรียงเพลงนี้คือแบบ รู้สึกมีเอกลักษณ์บางอย่าง เอ้ย Rap นี่ต้องบ๊อบบี้เลยวะ iKON
제자리야 했던 걸 그때 난 몰랐을까
โอ้
왜 모든 것들을 잃고 난 후에 소 중함을 알게 될까 결국 이 지경이 꼴이지 나란 놈 지켜주지도 못 했지 너란 꽃 빨갛게 불타오르던 우리
อย่างชอบอะ โอ้ยจินวาน จินวานหรือจุนฮวานน่าจะจินฮวานนะ
사랑했어 사랑으로 인연했어 연인으로 아름
แบบ
다운
เพลงนี้มันสื่ออะไรกับผมบางอย่างนะ
피웠는데
ฟังบางทีมันจะเหมือนแบบธรรมดานะแต่ว่ามันมันมีโน้ตบางตัวที่มันทิ่มเข้ามาเต้นไม่ต้องเยอะนะนิ่มๆสบายๆหล่อๆแหม่มาคู่กับไฟจริงๆวงนี้
네 모습을 담아뒀을 텐데 단 한 번도 사랑하지 않은 적 없 죠
แน่นๆนะ
처음부터 지금까지도
ดีนะเพลงนี้ iKON สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมจบแล้วจบแล้วนะครับผม Y Y Y นะครับผมนึกชื่อถูกแล้วนะครับคุณจินฮวานะครับคุณตัวเล็กนะคนนี้ผมชอบชอบสุดแหละแล้วก็คนที่หล่อเท่นะผมมาอ่านดีๆทีแล้วมันไม่ใช่จุนโฮนะมันเป็นจุนฮเวใช่ไหมจุนฮเวน่าจะออกอย่างนี้นะครับ
Yes.
ดูตัวอักษรผิดไปหน่อยหล่อเท่จัดของจริงคาริสม่ามากแล้วก็คุณเมนแดนซ์ครับดงฮยอกนะผมจะจำไว้นะคนนี้โหเพลงสุดท้ายคือร้องดีมากนะสุดยอดส่วนคนที่ผมสับสนนิดหน่อยนะครับอ่ายุนฮยองนะยุนฮยองกับน้องมักเน่นะครับชื่ออะไรนะชานอูนะน้องมักเน่ชานอูก็จริงๆจริงๆก็ต่างนะผมว่าผมดูออกนะแต่มีบางมุมใน MV ที่มันชวนผมสับสนนิดหน่อยนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ reaction และทำความรู้จักวง iKON นะครับผม วงนี้ก็โหคุณภาพอยู่แล้วนะครับ การ Rap Hip-hop อะไรแบบนี้นะ ของจริงนะวงนี้ ส่วนตัวเนี่ยชอบสองเพลงหลังมากกว่านะ ชอบเท่าๆกันนะ เพราะมันคนละแนว เพลง BLING BLING นี่คือแบบ <laughs> นี่แหละ iKON ครับ อย่างเดือดนะ Rap โอ้โห สุดยอด beat มันส่งด้วยนะครับ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอะ การออกเสียง การใช้เสียง ใช้น้ำหนักอะไรอย่างงี้นะ โห สุดยอดนะวงนี้ แล้วก็เพลง why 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 เนี่ยคือแบบสายร้องเลยนะ มีแรปอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
Yes.
ก็ของบ๊อบบี้นะ ก็คือถือว่าใช้ได้นะ ส่วนคนอื่นที่ได้รับ part ร้องไปก็ทำได้ดีนะครับ ผมชอบมากนะเพลงนี้ beat มันแบบ มันมีบางอย่างนะ ตอนแรกฟังบางทีมันมันมีจังหวะเฉยๆอยู่นะ แต่พอฟังไปฟังมามันก็แบบโอ้โหชอบนะ แฟนๆ iKON คนไหนมีเพลงในอัลบั้มแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อันยอง